อันนี้มันเลี้ยงง่าย
อยากพวกต้นอะไรเขาเรียกอะต้น ต้นต้นต้นอะไรเนาะที่เหมือนที่ดอกมันออกเหมือน ครับครับ ทำคลิปนี้คลิปเรียวนะผมเล่นเรียวนะป๋า ครับ โอเคครับขอบคุณมากเลยครับ ครับครับ ทำคลิปนี้คลิปเรียวนะผมเล่นเรียวนะป๋า ครับ โอเคครับขอบคุณมากเลยครับไม่ไกลหรอกเดินนะครับ
ก็เลยโรงเรียนนี้ไปก็ถึงแล้ว
ครับ
อันนี้มันมีสนามนู้นมีสนาม
ครับ กะจะไปทำคลิปแถวนั้นอย่างน้อยๆวันนี้ได้
ด้านหลังนี่มันมีแล้วก็มีสวนสุขภาพ
สวนหลุมใช่ไหมสวนหลุม
เออสวนหลุมโน่นหน้าโรงเรียนประชา
เดินไปไกลไหม
ห้าร้อยเมตร
ห้าร้อยเมตรเหมือนต้นวาสนา
อันไหนครับ
ก็อยู่ในป่าหมดพวกต้นโมกพวกนี้ที่เขาปลูกไว้นะเป็น
อันนี้โมกแต่ต้นนี้หอมนะ
ก็อยู่ในป่าเหมือนกันนะต้นพวกนี้สมัยก่อนผมเด็กๆที่แถวป่ามัน
เราที่มันอยู่บนเขาบนอะไร
ไม่ทราบเหมือนกันแต่มันต้นไม้อยู่ในป่าหมดนะนะ พวกต้นอะไรต้น ต้น
มันมาจากญี่ปุ่นคนญี่ปุ่น นี่เขาเรียก
ค้ามันล่อยหลอ หัวลำโพงย้ายแล้วลูกค้าหัวลำโพงย้ายยังไม่พอนะ ผมก็ เอาอะไรนะเขาเรียกอะไปรษณีย์กรุงเทพ
เราที่มันอยู่บนเขาบนอะไร
ไม่ทราบเหมือนกันแต่มันต้นไม้อยู่ในป่าหมดนะนะ พวกต้นอะไรต้น ต้น
มันมาจากญี่ปุ่นคนญี่ปุ่น นี่เขาเรียก หอม
ป้าอยู่ที่นี่เหรอ
ก็อยู่โรงพัก
ผมก็เพิ่งมาอยู่ที่นี่นะ ผมเป็นคนจังหวัดสุรินทร์ ผมมาทำผมทำ
ด้านหลังนี่มันมีแล้วก็มีสวนสุขภาพ
สวนหลุมใช่ไหมสวนหลุม
เออสวนหลุมโน่นหน้าโรงเรียนประชา
เดินไปไกลไหม
ห้าร้อยเมตร
ห้าร้อยเมตร
หอม
ป้าอยู่ที่นี่เหรอ
ก็อยู่โรงพัก
ผมก็เพิ่งมาอยู่ที่นี่นะ ผมเป็นคนจังหวัดสุรินทร์ ผมมาทำผมทำ
เราที่มันอยู่บนเขาบนอะไร
ไม่ทราบเหมือนกันแต่มันต้นไม้อยู่ในป่าหมดนะนะ พวกต้นอะไรต้น ต้น
มันมาจากญี่ปุ่นคนญี่ปุ่น นี่เขาเรียก
ก็เลยแบบต้องนั่นนั่นไงนะจันผาจันผาที่ผมพูดตะกี้จันผามันคล้ายๆกับอะไรนะต้นวาสนาดอกมันออกอ่ะ ป้าอยู่ที่นี่เหรอ
ก็อยู่โรงพัก
ผมก็เพิ่งมาอยู่ที่นี่นะ ผมเป็นคนจังหวัดสุรินทร์ ผมมาทำผมทำย้ายอีกอ่ะยักษ์ใหญ่สองบริษัทอ่ะย้ายอ่ะ
ลูกค้าหายหมด
หมด มีแต่ที่บ้านนอกใช่ไหม แต่สมัยนี้มันอยู่ในเมืองหมดแล้วต้นไม้ที่บ้านนอกอ่ะ
วงญี่ปุ่น อันนั้นอันนั้นเขามาไอ้เต่าแล้วที่บ้าน
ค้ามันล่อยหลอ หัวลำโพงย้ายแล้วลูกค้าหัวลำโพงย้ายยังไม่พอนะ ผมก็ เอาอะไรนะเขาเรียกอะไปรษณีย์กรุงเทพ
ด้านหลังนี่มันมีแล้วก็มีสวนสุขภาพ
สวนหลุมใช่ไหมสวนหลุม
เออสวนหลุมโน่นหน้าโรงเรียนประชา
เดินไปไกลไหม
ห้าร้อยเมตร
ห้าร้อยเมตรเหมือนต้นวาสนา
อันไหนครับ
ก็อยู่ในป่าหมดพวกต้นโมกพวกนี้ที่เขาปลูกไว้นะเป็น
อันนี้โมกแต่ต้นนี้หอมนะ
ไม่ไกลหรอกเดินได้ครับ
ครับ ก็เลยโรงเรียนนี้ไปก็ถึงแล้ว
ครับ
อันนี้มันมีสนามนู้นมีสนามสูงนะครับ
ครับ กะจะไปทำคลิปแถวนั้นอย่างน้อยๆวันนี้ได้ย้ายอีกอ่ะยักษ์ใหญ่สองบริษัทอ่ะย้ายอ่ะ
ลูกค้าหายหมด
หมด
ญี่ปุ่น
เลยเมืองไทยก็มีเยอะแยะในในป่า
บอบอไม่มีดอกอันนั้นอันนั้นเขาเรียกว่าไอ้ ไอ้อะไรนะเต่าอะไรน่ะมัน มันจะต่างกันเยอะ
ครับครับ ทำคลิปนี้คลิปเรียวนะผมเล่นเรียวนะป๋า
นี่
ครับ โอเคครับขอบคุณมากเลยครับ
หอมยังหอม
ป๋าอยู่ที่นี่เหรอ
ก็อยู่โรงพักนี่แหละ
ผมก็เพิ่งมาอยู่ที่นี่นะ ผมเป็นคนจังหวัดสุรินทร์ ผมมาทำผมทำมีแต่ที่บ้านนอกใช่ไหม แต่สมัยนี้มันอยู่ในเมืองหมดแล้วต้นไม้ที่บ้านนอกอะ
อันนี้มันเป็นวงญี่ปุ่นมันอันนั้นอันนั้นเขามาไอเต่าแล้วที่บ้าน
ก็อยู่ในป่าเหมือนกันนะต้นพวกนี้สมัยก่อนผมเด็กๆที่แถวป่ามัน
มันต่างกันเนาะ
ครับ
อันนั้นมันเลี้ยงยาก
ครับ จันผาเออป๋าเขาบอกว่ามีสวนอะไรนะสวนที่อยู่เข้าไป
อ๋ออยู่ด้านหลังนี่มันมีแล้วก็มีสวนสุขภาพอยู่ด้านหลัง
สวนหลุมใช่ไหม
ฮะ
สวนหลุม
เออสวนหลุมโน่นหน้าโรงเรียนประชา
เดินไปไกลไหม
ห้าร้อยเมตรอ่ะ
ห้าร้อยเมตร
เราที่มันอยู่บนเขาบนอะไรอ่ะ
ไม่ทราบเหมือนกันแต่มันต้นไม้อยู่ในป่าหมดนะนะ พวกต้นอะไรต้น
อันนี้มันมาจากญี่ปุ่นเนาะกงญี่ปุ่น
ต้น
อันนี้เขาเรียกกงญี่ปุ่น
เหรอเมืองไทยก็มีเยอะแยะในในป่า
บอบอไม่มีดอกอันนั้นอันนั้นเขาเรียกว่าไอ้ ไอ้อะไรนะเต่าอะไรน่ะมัน มันจะต่างกันอันนี้มันเลี้ยงง่าย
อยากพวกต้นอะไรเขาเรียกอะต้น ต้นต้นต้นอะไรเนาะที่เหมือนที่ดอกมันออกเหมือน
เยอะ
ครับครับ ทำคลิปนี้คลิปเรียวนะผมเล่นเรียวนะป๋า
นี่
ครับ โอเคครับขอบคุณมากเลยครับยีสีขอรภูมิครับ แต่จริงๆแล้วผมทำอยู่กรุงเทพแต่พอดีผมกลับไปบ้านผมแบบอืมคืออยู่แถวหัวลำโพงใช่ไหมพอหัวลำโพงเขาย้ายมันลุก
ญี่ปุ่น
เหรอเมืองไทยก็มีเยอะแยะในในป่า
บอบอไม่มีดอกอันนั้นอันนั้นเขาเรียกว่าไอ้ ไอ้อะไรนะเต่าอะไรน่ะมัน มันจะต่างกัน
สวัสดีครับพี่น้องทุกท่านทุกๆคนต้นนี้สวยอ่ะป๋า
อ๋อต้นปงใช่ไหม
ต้นปรง สมัยก่อนมันจะ
อยู่ด้านหลังนี่มันมีแล้วก็มีสวนสุขภาพอยู่ด้านหลัง
สวนหลุมใช่ไหม
ฮะ
สวนหลุม
เออสวนหลุมโน่นหน้าโรงเรียนประชา
เดินไปไกลไหม
ห้าร้อยเมตรอ่ะ
ห้าร้อยไม่ทำแค่นี้ก็พอแล้วแล้วเรากลับบ้านก็ได้พรุ่งนี้เราก็เดินมาใหม่เนี่ยมันเป็น
ตอนเย็นก็ได้ตอนเย็นก็เดิน
ย้ายอีกอ่ะยักษ์ใหญ่สองบริษัทอ่ะย้ายอ่ะ
ลูกค้าหายหมด
หมด
ญี่ปุ่น
เหรอเมืองไทยก็มีเยอะแยะในป่า
บอบอไม่มีดอกอันนั้นอันนั้นเขาเรียกว่าไอ้ อะไรนะเต่าอะไรเนี่ยมัน มันจะต่างกันอันนี้มันเลี้ยงง่าย
อยากพวกต้นอะไรเขาเรียกอะต้น ต้นต้นต้นอะไรเนาะที่เหมือนที่ดอกมันออกเหมือนไม่ไกลหรอก
ครับ
นะครับ
ก็เลยโรงเรียนนี้ไปก็ถึงแล้ว
ครับ
อันนี้มันมีสนาม
ครับ กะจะไปทำคลิปแถวนั้นอย่างน้อยๆวันนี้ได้
ญี่ปุ่น
เหรอเมืองไทยก็มีเยอะแยะในป่า
บอบอไม่มีดอกอันนั้นอันนั้นเขาเรียกว่าไอ้ อะไรนะเต่าอะไรเนี่ยมัน มันจะต่างกัน
ก็นั่นแหละมันมันเป็นต้นไม้อยู่ที่อยู่ในป่านะผมเคยเห็นน่ะ
เนี่ยเนี่ยต้นเนี้ยถ้าออกดอก
ครับ
มากเลย ต้นเนี้ย
ครับผม
ด้านหลังนี่มันมีแล้วก็มีสวนสุขภาพ
สวนหลุมใช่ไหม
ฮะ
สวนหลุม
เออสวนหลุมโน่นหน้าโรงเรียนประชา
เดินไปไกลไหม
ห้าร้อยเมตร
ห้าร้อยเมตรมันล่อยหลอ หัวลำโพงย้ายแล้วลูกค้าหัวลำโพงย้ายยังไม่พอนะ ผมก็ เอาอะไรนะเขาเรียกอะไปรษณีย์กรุงเทพก็นั่นแหละมันมันเป็นต้นไม้อยู่ที่อยู่ในป่านะผมเคยเห็นน่ะ
เนี่ยเนี่ยต้นเนี้ยถ้าออกดอก
ครับ
มากเลย ต้นเนี้ย
ครับผม ทำแค่นี้ก็พอแล้วแล้วเรากลับบ้านก็ได้พรุ่งนี้เราก็เดินมาใหม่เนี่ยมันเป็น
ก็ได้ตอนเย็นก็เดินด้านหลังนี่มันมีแล้วก็มีสวนสุขภาพ
สวนหลุมใช่ไหม
ฮะ
สวนหลุม
เออสวนหลุมโน่นหน้าโรงเรียนประชา
เดินไปไกลไหม
ห้าร้อยเมตร
ห้าร้อยเมตรมีแต่ที่บ้านนอกใช่ไหม แต่สมัยนี้มันอยู่ในเมืองหมดแล้วต้นไม้ที่บ้านนอกอะ
วงญี่ปุ่น อันนั้นอันนั้นเขามาไอ้เต่าแล้วที่บ้าน
ไม่ไกลหรอก ครับ
ก็เลยโรงเรียนนี้ไปก็ถึงแล้ว
ครับ
อันนี้มันมีสนาม
ครับ กะจะไปทำคลิปแถวนั้นอย่างน้อยๆวันนี้ได้ผมอยู่ฝั่งตรงข้ามในร้านเอบาร์เบอร์ ทำแค่นี้ก็พอแล้วแล้วเรากลับบ้านก็ได้พรุ่งนี้เราก็เดินมาใหม่เนี่ยมันเป็น
ก็ได้ตอนเย็น
ผมอยู่ฝั่งตรงข้ามในร้านเอบาร์เบอร์ เหมือนต้นวาสนา
อันไหนครับ
ก็อยู่ในป่าหมดพวกต้นโมกพวกนี้ที่เขาปลูกไว้นะเป็น
อันนี้โมกแต่ต้นนี้หอมนะ
ยีสีขอรภูมิครับ แต่จริงๆแล้วผมทำอยู่กรุงเทพแต่พอดีผมกลับไปบ้านผมแบบคืออยู่แถวหัวลำโพงใช่ไหมพอหัวลำโพงเขาย้ายมันลูกย้ายอีกอ่ะยักษ์ใหญ่สองบริษัทอ่ะย้าย
ลูกค้าหายหมด
หมด ป้าอยู่ที่นี่เหรอ
ก็อยู่โรงพัก
ผมก็เพิ่งมาอยู่ที่นี่นะ ผมเป็นคนจังหวัดสุรินทร์ ผมมาทำผมทำพามันล่อยหลอ หัวลำโพงย้ายแล้วลูกค้าหัวลำโพงย้ายยังไม่พอนะ ผมก็ เอาอะไรนะเขาเรียกอะไปรษณีย์กรุงเทพ
เราที่มันอยู่บนเขาบนอะไรอ่ะ
ไม่ทราบเหมือนกันแต่มันต้นไม้อยู่ในป่าหมดนะนะ พวกต้นอะไรต้น
อันนี้มันมาจากญี่ปุ่นเนาะคงญี่ปุ่น
ต้น
อันนี้เขาเรียก
ยีสีขอรภูมิครับ แต่จริงๆแล้วผมทำอยู่กรุงเทพแต่พอดีผมกลับไปบ้านผมแบบคืออยู่แถวหัวลำโพงใช่ไหมพอหัวลำโพงเขาย้ายมันลูกก็นั่นแหละมันมันเป็นต้นไม้อยู่ที่อยู่ในป่านะผมเคยเห็นน่ะ
เนี่ยเนี่ยไอ้ต้นเนี้ยถ้าออกดอกหอมมากเลย
ครับ
ไอ้ต้นเนี้ย
ครับผม
มันต่างกันเนาะ
ครับ
อันนั้นมันเลี้ยงยาก
ครับ
อันญี่ปุ่น
เลยเมืองไทยก็มีเยอะแยะในในป่า
บอบอไม่มีดอกอันนั้นอันนั้นเขาเรียกไอ้ ไอ้อะไรนะเต่า